สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราจะมาทำโดนัทสไตล์ญี่ปุ่นกันค่ะ เป็นโดนัทเนื้อนุ่มๆนะคะ วันนี้เราปรับสูตรใหม่นะคะ ให้โดนัทมีความนุ่มยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็หอมนมแล้วก็เนยเพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำส่วนผสมนะคะสำหรับการทำโดนัทเนยสดกันวันนี้ค่ะ เริ่มต้นนะคะ วันนี้ก็จะใช้แป้งอเนกประสงค์ค่ะ 300 กรัมนะคะ แป้งเค้กค่ะ จำนวน 200 กรัมค่ะ นมสดนะคะ 260 กรัมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ ยีสต์นะคะ เป็นยีสต์หวานค่ะ 6 กรัมนะคะ ไข่ไก่ค่ะ 1 ฟองค่ะ นมผงนะคะ 30 กรัมค่ะ กลิ่นวานิลานะคะ 1 ช้อนชา หรือเราจะใช้เป็นกลิ่นนมก็ได้นะคะ เกลือค่ะ 4 กรัม น้ำตาล 70 กรัมค่ะ แล้วก็จะเป็นผงคัสตาร์ดนะคะ อีก 30 กรัม และเราก็จะมีส่วนของเนยสดนะคะ ที่ยังไม่ได้ ถ่ายไว้ในคลิปนี้นะคะ อีกจำนวน 90 กรัมค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะผสมแป้งอเนกประสงค์นะคะ วันนี้เราใช้แป้งอเนกประสงค์ตราว่าวค่ะจำนวน 300 กรัมนะคะ ผสมกับแป้งเค้กค่ะ ซึ่งวันนี้เราใช้แป้งเค้กตามงกุฎม่วงนะคะจำนวน 200 กรัมค่ะ ผสมกับนมผงนะคะ จะใช้เป็นนมผงเบเกอรี่นะคะ หรือหัวนมผงก็ได้ค่ะ 30 กรัมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ 70 กรัมค่ะ เกลือนะคะ 4 กรัมค่ะ ตามด้วยยีสต์นะคะ อีก 6 กรัมค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นยีสต์หวานนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีเป็นยีสต์จืดธรรมดาใช้ได้หมดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเติมส่วนของ ผงคัสตาร์ดนะคะ อีก 30 กรัมค่ะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่มีผงคัสตาร์ดนะคะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ คือตัดออกเลยก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการผสมนะคะ ให้ตัวของแห้งเนี่ยกระจายตัวนะคะ ให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันดีค่ะ ก่อนที่เราจะทำการใส่ของเหลวลงไปนะคะ หลังจากที่เราผสมส่วนของแห้งดีแล้วนะคะ เราก็จะเติม นมสดลงไปค่ะ เราจะใช้นมฟลูครีมนะคะ จะไม่ได้ใช้นมพร่องมันเนยนะคะ 260 กรัมค่ะ ตามด้วยไข่ไก่นะคะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่เบอร์ 1 ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีไข่ไก่เบอร์ 0 ก็ใช้ได้นะคะ หรือเบอร์ 2 ก็ได้ค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ 1 ช้อนชาค่ะ หรือว่าเราจะใช้เป็นกลิ่นนมก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆมีนะคะ แล้วเราก็จะผสมส่วนผสมนะคะ ให้แค่พอเข้ากันค่ะ เพื่อเวลาเรานำเข้าไปในเครื่องนวดนะคะ ตัวแป้งเนี่ยจะไม่ฟุ้งกระจายค่ะ สูตรของเราในวันนี้นะคะ แนะนำว่าควรจะใช้เครื่องนวดดีกว่าค่ะ ถ้านวดด้วยมืออาจจะยากไปสักนิดนึง แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองนวดด้วยมือก็สามารถทำได้ค่ะ ในการนวดนะคะ เราจะใช้เวลาในการนวดประมาณ 5 นาทีก่อนการเติมเนยสดนะคะ โดยใช้สปีดกลางค่ะ เพื่อเป็นการถนอมเครื่องด้วยนะคะ หลังจากที่เรานวดได้ 5 นาทีแล้ว เราก็เติมเนยสดลงไปค่ะ แล้วทำการนวดต่อนะคะ จนกระทั่งเนื้อแป้งโดของเราเนี่ยเนียนนะคะ ไม่ติดโถแล้วก็ไม่ติดมือ สามารถขึงเป็นฟิล์มบางๆได้ค่ะ ในขั้นตอนการนวดหลังจากที่ใส่เนยสดแล้วนะคะ เราจะใช้เวลานวดประมาณไม่เกิน 15 นาทีค่ะ แป้งโดของเราที่ได้ก็จะเนียนไม่ติดโถแล้วก็ไม่ติดมือนะคะ ที่สำคัญก็คือสามารถขึงเป็นฟิล์มบางๆได้ค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ปิดเครื่องนำออกมาพักอยู่ในอ่างผสมได้เลยนะคะ โดยที่อ่างผสมของเราเนี่ยให้ทาน้ำมันบางๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแป้งโดเนี่ยติดกับอ่างผสมค่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะว่าตัวแป้งโดของเราเนี่ยจะเนียนแล้วก็นุ่มยืดหยุ่นมากๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สามารถขึงเป็นฟิล์มบางๆได้ค่ะ แค่นี้เพื่อนๆก็จะมั่นใจได้ระดับหนึ่งนะคะ ว่าขนมของเราเนี่ยจะนุ่มแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการพักแป้งค่ะ ประมาณ 25-30 นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งของเรามาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆค่ะ ขนาดใหญ่เล็กก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะ แต่วันนี้เราจะตัดเป็นขนาดพอดีคำค่ะ เราจะตัดชิ้นละประมาณ 25 กรัมนะคะ โดยเพื่อนๆตัดแบ่งเป็นชิ้นๆค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราตัดแบ่งเป็นชิ้นเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการปั้นเป็นก้อนกลมค่ะ โดยที่เวลาเราปั้นนะคะ ต้องพยายามเก็บตะเข็บที่ก้นด้วยค่ะ เพื่อเวลาที่โดนัทของเราพองขยายตัวนะคะ ตรงตัวก้นตะเข็บอะค่ะ จะได้ไม่แตกออกมานะคะ พอเราปั้นเป็นก้อนกลมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวแป้งโดนัทเนี่ยค่ะ มาพักบนกระดาษไขนะคะ ขนาดของกระดาษไขก็ขึ้นอยู่กับขนาดโดนัทของเพื่อนๆนะคะ ก็ถ้าก้อนเล็กก็สามารถตัดประมาณ 5 เซนคูณ5 เซนก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะขยายตัวกระดาษไขก็ได้นะคะ พอเราปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการพักแป้งประมาณ 20 นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะทำการเจาะรูโดนัทค่ะ วิธีการเจาะรูโดนัทนะคะ เราจะใช้นิ้วค่ะ จุ่มแป้งสักเล็กน้อยนะคะ แล้วจิ้มลงไปตรงกลางโดนัทค่ะ ทำการใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ เจาะรูให้ถึงกัน แล้วก็ใช้นิ้วชี้ทั้งสองมือนะคะ ทำการคว้านค่ะ ให้ขยายตัวรูโดนัทให้เป็นรูใหญ่ๆ สักนิดนึงนะคะ เพราะเวลาถ้าโดนัทขึ้นแล้วตัวรูโดนัทก็จะหดเล็กลงนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นตัวที่เจาะก็ได้ค่ะ ตามความชอบแล้วก็สะดวกด้วยนะคะ เดี๋ยวพอเราเจาะรูโดนัทครบแล้วนะคะ เราก็จะทำการพักตัวโดนัทอีก 10 นาทีนะคะ ก่อนทำการทอดค่ะ ทุกๆครั้งนะคะที่เราทำการพักตัวแป้งนะคะ ต้องอย่าลืมหาพลาสติกนะคะ หรือว่าผ้าค่ะ มาทำการคลุมหน้าขนมนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวขนมของเราเนี่ยแห้งนะคะ พอเราพักแป้งโดนัทนะคะ จนครบ 10 นาทีแล้ว เราก็จะมาทำการทอดโดนัทนะคะ โดยที่วันนี้เราจะใช้น้ำมันปาล์มนะคะ ในการทอด เพราะว่าตัวน้ำมันปาล์มเนี่ยมีคุณสมบัตินะคะ ที่ทนความร้อนได้สูง แล้วก็ไม่เกิดควันนะคะ แล้วเวลาเราทอดด้วยน้ำมันปาล์มเนี่ย ตัวขนมก็จะสีสวยนะคะ แล้วก็รสชาติที่ดี กว่าการทอดด้วยน้ำมันชนิดอื่นนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะใช้เป็นน้ำมันชนิดอื่นที่เรามีก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตามความชอบค่ะ การทอดนะคะ เราจะใช้ไฟแรงปานกลางค่ะ ค่อนไปทางอ่อนนะคะ แต่ว่าน้ำมันจะต้องร้อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำโดนัทลงไป เพื่อที่ว่าโดนัทเราเนี่ยจะไม่อมน้ำมันนะคะ แล้วก็การทอดเนี่ยน้ำมันต้องเยอะสักนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวโดนัทเวลาลงไปทอดแล้วโดนก้นกระทะทำให้สีไม่สวยนะคะ ลักษณะการทอดโดนัทสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เราจะทอดแค่ให้พอสุกนะคะ ให้ตัวเปลือกของโดนัทเนี่ยมีสีเหลืองอ่อนๆเท่านั้นนะคะ เราไม่ต้องการให้ตัวเปลือกของโดนัทเนี่ยสีเข้มเป็นสีน้ำตาล หรือไม่ต้องการให้ตัวเปลือกของโดนัทเนี่ยกรอบนะคะ โดยเราจะใช้เวลาในการทอดเนี่ยประมาณด้านละ1ถึง1นาทีครึ่งนะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะเราคอยสังเกตโดนัทของเรานะคะ เมื่อพอสุกแล้วเราก็พลิกด้านได้เลยค่ะ เมื่อสุกทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็นำขึ้นค่ะ สะเด็ดน้ำมันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะพักโดนัทเนี่ยให้คลายร้อนก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำการคลุกกับน้ำตาลโดนัทค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่คลุกกับน้ำตาลโดนัทก็สามารถคลุกกับตัวน้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นไอซิ่งก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลไอซิ่งนะคะ พอเราพักไว้สักพักหนึ่งเนี่ย ตัวน้ำตาลที่เคลือบเนี่ยก็จะละลายนะคะ ไม่เหมือนกับตัวน้ำตาลโดนัทนะคะ เวลาเราเคลือบเอาไว้เนี่ย มันจะละลายช้าหรือจะไม่ค่อยจะละลายสักเท่าไหร่นะคะ ทำให้ตัวโดนัทของเราเนี่ยยังมีตัวเคลือบของ ตัวน้ำตาลที่สวยงามนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการเป็นเคลือบเป็นผงชินนามอนกับน้ำตาลนะคะ ก็สามารถเติมตัวชินนามอนลงไปหรือผงอบเชยนะคะ สักเล็กน้อยลงไปในน้ำตาลโดนัทนะคะ หรือจะเป็นไอซิ่งก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นำโดนัทลงมาคลุกนะคะ หรือจะเป็นโดนัทเปล่าๆ แล้วก็ทำเป็นซอส dip ก็ได้ค่ะ จะเป็นซอสนมก็ได้นะคะ หรือจะเป็นซอสช็อกโกแลตเอาไว้ dip กับตัวโดนัทก็ได้ค่ะ แค่นี้เองนะคะง่ายๆ เราก็จะได้ตัว โดนัท เนยสดแบบญี่ปุ่นนะคะ ที่เนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลย และสูตรนี้นะคะก็สามารถทำขายสร้างอาชีพได้นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ หรือเพื่อนๆสามารถไปส่งการบ้านได้นะคะ ที่ Facebook Mileyhomemade ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ